ตอนที่ หกร้อยหกสิบสาม กลุ่มหมอกสีดำได้ปกคลุมไปรอบพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้ เสมือนดังเกลียวคลื่นทะเลอันทรงพลังที่แผ่ออกไปรอบทิศทาง ทำให้เหล่ารุ่นเยาว์ของตระกูลเจียง ต่างพากันแสดงสีหน้าที่หวั่นวิตกออกมา พร้อมทั้งหันหลังและวิ่งหนีกันออกไป น่าเสียดายที่พวกเขาจะรอดพ้นไปจากกลุ่มหมอกแห่งความตายเหล่านี้ได้ยังไงกัน บุ้ม มิติโดยรอบได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่กลุ่มหมอกทั้งหลายได้ถาโถมออกไปรอบทิศทาง ทำให้เหล่าศิษย์ของตระกูลเจียงทั้งหลายแปรเปลี่ยนกลายเป็นธาตุอากาศ ไม่เว้นแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ตาม นี่จึงทำให้ทั่วทั้งตระกูลเจียงถูกปกคลุมด้วยกลุ่มหมอกสีดำโดยทันที ไม่มีเสียงร้องแม้แต่น้อย เพราะว่าคนที่ยังมีลมหายใจก็ได้ถูกย่อยสลายไปในชั่วพริบตา แถมรัศมีของมันก็ยังแผ่ออกไปรอบๆตัวของหุบเขาแห่งนี้ทั้งหมด หลินเทียนได้ยืนอยู่ห่างออกไปไกล ก็ได้แต่หันกลับไปมองทางตระกูลเจียง พร้อมกับพบกลุ่มหมอกแห่งความตายที่แผ่ออกไปรอบๆ ซึ่งในทุกๆที่ที่มันเคลื่อนผ่านไป ล้วนแต่ทำให้ต้นไม้ใบหญ้าเหี่ยวเฉา และเปลี่ยนกลายเป็นเศษซากเหี่ยวๆเท่านั้น ดวงตาของเขาได้เป็นประกายออกมา เพราะแม้ว่าจะรู้ว่าพลังทำลายของมันค่อนข้างที่จะร้ายกาจก็จริง แต่เมื่อได้เห็นกับตาของตนเองแล้ว เขาก็อดที่จะผงะไปไม่ได้ ไม่เว้นแม้แต่พญานาคที่อยู่บนหัวไหล่ของเขาเองก็ด้วย บุ้ม กลุ่มหมอกสีดำได้กวาดออกไปรอบทิศทาง เสมือนดังการระเบิดของภูเขาไฟ แถมยังไม่มีสัญญาณว่ามันจะหยุดลง จนได้ผ่านไปถึงช่วงประมาณสิบวินาที มันก็ได้หยุดขยายตัว แต่ยังคงโอบล้อมไปทั่วตระกูลเจียงทั้งหมดเอาไว้ หลินเทียนยังคงหันมองออกไป พร้อมทั้งพบว่าพื้นที่โดยรอบตระกูลเจียงนั้นหม่นหมองลงเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้เคยเป็นภูเขาที่เปล่งประกายแสงนิรันดร์ออกมา แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นภูเขาแห่งความชั่วร้ายไปในทันที เขาได้ตั้งสติก่อนที่จะแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา ดวงตาของเขาได้เป็นประกายเล็กน้อย พร้อมทั้งแสยะยิ้มออกมา แล้วเดินออกไปทางตระกูลเจียงทีละก้าว ก่อนที่เขาจะไปถึงขอบพื้นที่ของตระกูลเจียง ซึ่งมีกลุ่มหมอกที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้าง ถึงขั้นเขาเองก็ยังต้องรู้สึกขนหัวลุก เขาได้หมุนวนเคล็ดวิชาฝังมังกร พร้อมทั้งปกคลุมร่างกายของตนและพญานาคเอาไว้ ด้วยตาประทับมังกรเหล่านี้ ก่อนที่เขาจะก้าวเดินเข้าไป ระหว่างทางที่เขาก้าวเดินเข้าไป ก็ได้พบกับพื้นดินที่แปรเปลี่ยนกลายเป็นสีดำทมิฬ เหมือนถูกย้อมไปด้วยน้ำหมึก ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองข้างทางล้วนแต่เต็มไปด้วยต้นไม้อันงดงาม แต่ว่าตอนนี้มันกลับกลายเป็นเพียงต้นไม้เหี่ยวเฉา ที่ให้ความรู้สึกรกร้างเป็นอย่างมาก เมื่อเดินไปได้ประมาณสามร้อยเมตร เขาก็ได้หันมองออกไป พร้อมทั้งสัมผัสไปที่แมกไม้เหล่านั้น ผึบ เสียงถูกส่งออกมา ก่อนที่มันจะสลายกลายเป็นผุยผงในพริบตา นี่จึงทำให้ร่างกายของหลินเทียนถึงกับสั่นไป เพราะกลุ่มหมอกเหล่านั้นมันได้กลืนกินทุกสิ่งไปจริงๆ ทำลายทุกชีวิต เขาได้ตั้งสติขึ้นมา ก่อนที่เขาจะก้าวไปยังตัวตำหนักอย่างรวดเร็ว ไม่นานเขาก็ไปถึงที่หน้าประตูทางเข้าของตัวตำหนักแห่งนั้น ตระกูลเจียง เมื่อมองออกไปแล้วจะเห็นได้ถึงภาพของตัวตำหนักที่พังทลายไม่เหลือชิ้นดี แถมวัสดุที่เคยเปล่งประกายออกมา ก็เหลือเป็นแค่สีดำเข้ม เสมือนกับควันเขม่าสีดำ ไม่มีแม้แต่ซากศพหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย มีเพียงแค่ร่องรอยเลือดสีดำเข้มที่ทำให้เขารู้สึกขนหัวลุกอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปภายในตระกูลเจียง พร้อมกับพบว่าภายในนั้นหรูหราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวตำหนัก ทางเดินหรือว่าอื่นๆ ล้วนแต่ให้ความรู้สึกงดงาม เขาได้ยิ้มออกมาอย่างเย็นชา พอรูปแบบทั้งหมดนี้กลับถูกทำลายลงทั้งหมด เขาได้ก้าวเดินต่อไปภายในสวนลึก ทีละก้าว ทีละก้าว ไม่นานเขาก็ผ่านพื้นที่มามากมาย ซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายที่ให้ความรู้สึกขนหัวลุก และมันเป็นตอนนี้เองที่ด้านหน้าของเขา มีเสียงกรีดร้องแหบๆถูกส่งออกมาจากชายชราเจ็ดคน ซึ่งนอนหมอบอยู่กับพื้น ด้วยร่างกายที่เน่าเปื่อย จนเห็นได้ถึงกระดูกภายใน และอวัยวะทั้งหมด ด้วยสภาพที่ไม่เหลือเค้าโครงของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่ากำลังแบกรับความเจ็บปวดที่ยากจะทนทานได้ ทำให้กลิ่นอายของพวกเขาเหลืออยู่เพียงแค่เขตแดนชีพจรเทวะระดับที่สามเท่านั้น ไม่คิดเลยนะว่าจะยังมีคนเหลือรอดอยู่อีก หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มจางๆ เขาได้ก้าวเดินออกไป ซึ่งไม่จำเป็นต้องบอกก็รู้ว่าคนเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบรรพบุรุษของตระกูลเจียงด้วยกันทั้งหมด และอยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าทุกคน ระหว่างที่ทุกคนได้ยินเสียงเหล่านี้ พวกเขาแต่ละคนก็ต่างมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งจับจ้องมาทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่โกรธจัดเหมือนดังปีศาจร้าย ไอ้ชาติชั่ว เป็นเจ้าทำใช่หรือไม่ ดวงตาของทั้งเจ็ดคนถึงกับกลายเป็นสีแดงก่ำด้วยความโกรธ การที่หลินเทียนปรากฏตัวขึ้นที่นี่ แถมยังมีตาประทับมังกรก่อนหน้านี้อีก แล้วมันจะไม่ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าเป็นแบบนี้ได้ไงกัน เป็นข้าเอง หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมทั้งพูดต่อว่า ไม่ใช่ว่าออกไปตามล่าข้ากันทั่วทั้งเมืองหรอกไง ตอนนี้ข้ามาที่นี่แล้ว เจ้าไม่มีความสุขกันนั้นหรือ เขาได้กวาดตามองออกไปทางทั้งเจ็ดคน ก่อนจะพูดต่อด้วยใบหน้าที่มีความสุขเล็กๆว่า ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าไม่ชอบของขวัญที่ข้าทิ้งเอาไว้ให้งั้นหรือ นี่เจ้า ไอ้ชาติชั่ว ไอ้ระยำ เจ้า เจ้ากล้าทำเช่นนี้งั้นหรือ เจ้าทำลายล้างทั้งตระกูลของเรา ไอ้คนโหดเหี้ยม น้ำเสียงของทั้งเจ็ดคนได้แผ่วเบาเป็นอย่างมาก แถมปากของพวกเขาเองก็ถูกชโลมไปด้วยเลือด ระหว่างที่มีน้ำตาไหลออกมา พวกเขาพยายามคลานกลับขึ้นมาบนพื้น แต่น่าเสียดายที่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็ไม่สามารถยืนกลับขึ้นมาได้ เพราะว่าช่วงที่หินก้อนนั้นได้ระเบิดออก พวกเขาก็เป็นจุดศูนย์กลางของมัน แถมพลังทำลายของพวกมันยังร้ายกาจมากๆ ซึ่งการที่พวกเขายังรอดมาได้ในตอนนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำ โหดเหี้ยมงั้นหรือ หลินเทียนได้แสยะยิ้มออกมา จากนั้นได้ปรากฏกระบี่ในมือของเขา ก่อนที่จะกวัดแกว่งออกไป เพื่อส่งขึ้นกระบี่ออกไปทางผู้คนเหล่านี้ ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ และถูกฟันจนตัวขาด พวกเจ้าเป็นคนส่งกองกำลังไปไล่ล่าข้าเพื่อหวังคัมภีร์ฝังมังกรฉบับสมบูรณ์ และตอนนี้ยังกล้าบอกว่าข้าโหดเหี้ยมงั้นหรือ เขาได้พูดต่อด้วยใบหน้าที่เย็นชาเป็นอย่างมากว่า อย่าว่าแต่เรื่องที่ข้าโหดเหี้ยมเลย คนที่เจ้าควรจะกล่าวโทษ ไม่ใช่ข้าแต่เป็นตัวของพวกเจ้าทำตัวเองแท้ๆแล้วยังมาโทษคนอื่นอีกงั้นหรือ สภาพของทั้งเจ็ดคนในตอนนี้ดูน่าอนาถอย่างมาก ระหว่างที่ร่างกายของพวกเขาค่อยๆขาดและก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง แต่ตอนนี้พลังชีวิตของพวกเขาแทบจะเหือดแห้งลงทั้งหมดแล้ว จึงทำได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างน่าสังเวชเท่านั้น หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงออกมาว่า จะเจ้า เจ้าไม่ได้ตายดีแน่ๆ สีหน้าของทั้งเจ็ดคนในตอนนี้ดูดุร้ายเป็นอย่างมาก แถมบางคนก็ถึงขั้นร้องไห้ออกมา ระหว่างที่จ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยใบหน้าที่ดุร้าย การกระทำแบบนี้ทำให้ข้ารู้สึกดีจริงๆ หลินเทียนได้แสยะยิ้มกลับไป เขายกกระบี่ในมือขึ้น พร้อมทั้งฟาดฟันออกไปทางชายชราที่เป็นคนกล่าวแช่งเขาออกมาก่อนหน้านี้ และทำให้ร่างกายของเขาแหลกสลาย พร้อมทั้งส่งปรากฏการณ์ทะเลความรู้ บีบอัดเข้าใส่วิญญาณของฝ่ายตรงข้าม นี่เจ้า เสียงกรีดร้องถูกส่งออกมา ไอ้ชาชั่ว ข้าขอสาปแช่งเจ้า คนอื่นๆ พากันส่งเสียงออกมา ทุกคนอยากจะกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียนเป็นอย่างมาก แต่ว่าน่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีใครมีกำลังมากพอที่จะทำเช่นนั้นได้ เกลียดก็เกลียดไปสิ ข้ายิ่งรู้สึกดีขึ้นไปอีก หลินเทียนได้ตอบกลับไป กระบี่ในมือของเขาได้ยกขึ้น ก่อนจะฟาดฟันออกไปทางชายสามคนที่ส่งเสียงออกมา ก่อนจะใช้ปรากฏการณ์ทะเลความรู้ทำลายดวงวิญญาณของพวกเขาจนแหลกสลายหายไปในพริบตา เขาได้ยกกระบี่ขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งหันมองไปยังทั้งสามคนที่เหลืออยู่ แล้วพูดออกมาว่า มีอะไรจะสั่งเสียหรือไม่ ทั้งสามคนได้สั่นไปทั้งตัว ระหว่างจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยใบหน้าที่โกรธจัด ข้า ต่อให้ข้าและคนอื่นๆต้องตาย ก็จะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ๆ ทั้งสามคนได้ร้องไห้ออกมาอย่างดัง พร้อมกับเสียงแหบซ่านที่ถูกส่งออกมาด้วยความเกลียดชัง ไม่ปล่อยข้างั้นหรือ หลินเทียนได้แต่แสยะยิ้มตอบกลับไปว่า เจ้าจะทำอะไรได้กัน เขาได้ฟาดฟันออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ ก่อนจะใช้ปรากฏการณ์ทะเลความรู้ทำลายดวงวิญญาณของพวกเขาอย่างไร้ปราณี นี่จึงทำให้ผู้คนทั้งหมดภายในตระกูลเจียง ตกตายลงทั้งหมดอย่างแท้จริง สายลมอ่อนๆได้โบกสะบัดออกไปทำให้กลุ่มหมอกสีดำได้ถูกพัดออกไป หลินเทียนยังคงปกป้องร่างกายของเขาเอาไว้ด้วยตาประทับมังกรระหว่างที่เขาหันมาออกไปรอบๆตามอารมณ์แล้วเดินเข้าไปในส่วนลึกของตระกูล ด้านในนั้นมีพื้นที่กว้างมากๆแต่กลับถูกทำลายไปทั้งหมดทำให้พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มก้อนสีดำ หลังจากที่เดินเข้าไปในส่วนลึกของตระกูลเจียงแล้วสิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือตำหนักทักษะที่พังทลายและหลังจากเดินเข้าไปแล้วบันทึกและทักษะทั้งหลายถูกกลุ่มหมอกสีดำกัดกร่อนไปหมดแล้วจึงทำให้ไม่สามารถอ่านข้อมูลภายในของพวกมันได้ เขาได้เดินออกมาจากตำหนักแห่งนี้ก่อนที่เขาจะเดินออกไปและพบกับตำหนักยาทิพย์และตำหนักสัพยุทธ์ซึ่งผลลัพธ์ของพวกมันก็ไม่ต่างกันเพราะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของอาวุธทั้งหมดได้สูญเสียศักยภาพของมันแถม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของยาทิพย์ก็ล้วนแต่หมดฤทธิ์และเสื่อมสภาพไปเช่นเดียวกัน น่าเสียดายจริงๆเขาได้แต่แสดงสีหน้าที่รู้สึกเสียดายออกมาหลังจากที่เดินผ่านตัวของตำหนักนี้ไปได้แล้วเขาก็ได้พบกับอาวุธนิรันดร์ขั้นปลายยาทิพย์นับร้อยวัตถุดิบอีกมากมายแต่พวกมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มหมอกสีดำทั้งหมด เขาได้ตั้งสติกลับมาก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในส่วนลึกซึ่งมันเป็นตำหนักที่สำคัญที่สุดของตระกูลนี้ตรงหน้ามีประตูบานใหญ่ที่สลักตัวอักษรเอาไว้ว่าตำหนักคริสตัลวิญญาณเขาได้เปิดประตูออกพร้อมทั้งเดินเข้าไปภายในแห่งนี้ก่อนที่เขาจะพบกับกองภูเขาแต่ว่ามันอัดแน่นไปด้วยพลังหยินที่ทำให้ภายในคริสตัลเหล่านั้นกลายเป็นสีดำเสมือนกับถ่านหินนี่จึงทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายไปโดยทันทีพร้อมทั้งประเมินอย่างคร่าวๆเพราะว่าภายในที่แห่งนี้มันมีคริสตัลวิญญาณมากกว่าห้าร้อยตันด้วยซ้ำซึ่งมันได้กลายเป็นสีดำทมิฬทั้งหมดแล้วงั้นก็ขอดูหน่อยดีกว่าว่ามีอันไหนพอใช้ได้บ้างเขาได้หมุนวนคิดวิชาฝังมังกรก่อนที่เขาจะแผ่ตาประทับมังกรออกไปโดยรอบหลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณสองชั่วโมงเขาก็สามารถเก็บกู้คริสตัลวิญญาณกลับมาได้ประมาณยี่สิบตันเท่านั้นมากกว่าห้าร้อยตันแต่กลับเหลือเพียงแค่ยี่สิบตันที่ยังพอใช้ได้นี่มันจึงทำให้เขารู้สึกปวดร้าวอย่างมาก เอาละถึงอย่างไรมันก็ไม่มีทางอื่นอยู่ดีท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้แต่ส่ายศีรษะด้วยความเสียดายเพราะด้วยระดับพลังของเขาแล้วจึงทำได้เพียงแค่พึ่งพาพลังจากหินก้อนนี้เท่านั้นถึงจะสามารถทำลายตระกูลนี้ลงได้แต่พลังที่อัดแน่นอยู่ภายในนี้มันได้กัดกร่อนทุกสรรพสิ่งและการที่ยังเหลือคริสตัลวิญญาณเอาไว้ให้เขายี่สิบตันก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว เขายังคงก้าวเดินออกไปพร้อมทั้งหันมองออกไปรอบๆด้วยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือกพลางหรี่ตาลงแล้วพูดออกมาว่าดูเหมือนว่านอกตระกูลนี้เองก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าของตระกูลเจียงที่ออกไปไล่ล่าข้าอยู่เดี๋ยวพวกมันก็น่าจะกลับมาแล้วเขาได้แต่หันมองออกไปยังตัวตำหนักรอบๆด้วยใบหน้าที่เย็นชาเป็นอย่างมาก